มื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวร้านดังของจังหวัดอุบลพี่น้อง สาขาวารินชำราบเน่ โอ้ เจ๊ฟ้าสางใส่เข้าไปคำบักใหญ่หนึ่ง เอา ลุงต่ายก็คำใหญ่ น้าหรรมนี่คำน้อยกว่าหมู่ครับพี่น้อง เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนปากน้อย กินได้น้อย กินได้บ่หลายคือเขา กินได้น้อยเดียวก็อิ่มแล้ว เดินทางมาฮอดแล้วครับ ร้านนี้เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกเด้อ สูตรอยุธยาเพิ่นว่า นะ มาฮอดก็เอิ้นกวักกันไวๆ ไปเยี่ยวมาบ่ได้ไป เข้าไปก็เลยว่า ไอ้นี่ สวัสดีครับยมบาล ว่าซั่น เอา ต้องทักทายยมบาลพร้อม เพิ่นว่า เพราะร้านนี้นรกแตกจริงๆ หมายถึงความเผ็ดของร้านเพิ่นนะครับ ความนรกแตกนี่มีอยู่สามระดับนั่นเอง นะ มาฮอด พอเพิ่นอยู่นี่ โอ้ย รสชาติเยี่ยมอีหลี เพิ่นว่า พ่อใหญ่นี่ เพิ่นว่าเพิ่นมักหลายว่าซั่น เอ้า เพิ่นก็ต้องเบิ้ล แล้วบ่พอครับ มีขายข้าวมันไก่พร้อมนี่ ราคาก็ประมาณนี้ เอาไปบีบไก่เพิ่นเล่นเฮ็ดหยัง ไก่ตัวนี้บ่ครับ ที่ว่าอันเฮ็ดข้าวมันไก่ว่าซั่น บ่แม่นนะ เอ้า นี่เพิ่นก็ทำการลวกลูกชิ้นให้ออเดอร์ลูกค้า นี่ ขายดีครับ คนหลายหลายพี่น้องเนี่ย เอ้า ไปฮอดแล้วก็หยิบขนมขึ้นมา ขนมก็มีขายครับ อันนี้เป็นขนมถ้วย ขนมปัง แล้วก็เมนูตามนี้เลย เกี๊ยวฟรีนั่นนะ ที่เด็ดเพิ่น ข้างในก็สิมีวุ้นมะพร้าวพร้อมนะพี่น้อง มีน้ำอัดลม มีหลายอย่าง มักแนวใดก็เอาแนวนั้นตามชอบตามความเหมาะสม กากหมูนี่ก็ราคาบ่แพงครับ 20 บาท แต่ที่เด็ดคือเกี๊ยวฟรี แล้วก็ผักที่สด นั่นนะเนี่ย ตามป้ายเลย เกี๊ยวฟรีกากหมู 20 พุ้นนะ กากเกี๊ยวนั่นล่ะพี่น้อง กากหมูที่แบบเป็นคือแคบหมูอะล่ะครับ ไผบ่จักนั่นนะ ก็ตามนี่เลย อ้าว เจ๊ลาวก็หยิบใส่ถ้วยไปกินกัน หมูกระจกก็มีครับเนี่ย ถุงละ 35 บาท แล้วก็มีเมนูตามนี้เลย เมนูก็มีหลากหลายบ่ซับซ้อนครับ สามารถสั่งกินได้เลย มีให้ติ๊กให้เลือกสรร เริ่มต้นที่ถ้วยละ 20 บาท ราคาก็บ่แพงครับ เริ่มต้นที่ 20 บาท ก็มีถ้วยน้อยถ้วยใหญ่ แล้วแต่เฮาสิสั่งตามราคา ถ้วยน้อยก็บ่ได้น้อยขนาดนั้นครับ ก็กินอิ่มอยู่ อ้าว ลุงเพิ่นก็ได้สั่งเล็กถ้วย 20 บาทไปถ้วยหนึ่งนะ ขุมนรกที่หนึ่ง บาดที่นี่เพิ่นก็เลยว่า ไอ้ มึงต้องจัดขุมนรกที่สองเลย เพิ่นว่า เอ้า ได้ ผมกินสองถ้วยก็ได้ตัวนี้ เออ บ่ยาก เอา เจ๊สั่งเลย เจ๊เจ้าสิเอาหยังแน่ เออ ติ๊กเอาเลยเอื้อย นี่ ขุมนรกที่หนึ่งเพิ่นว่านี่ แล้วก็สิเอาอันนี้นำ เส้นนี้นำ นี่ เป็นสองถ้วย แล้วก็เอาตัวใดอีกว่าซั่น ไอ้ขุมสามโลดแล้วเนาะ สิกินให้เบิ่งนี่ เด็กน้อยบ่จักนี่ เบิ่งเด้อ บาดที่นี่มีการส่งซิกพร้อมพุ้นทางพุ้น เพิ่นว่าเมียก็ดึงหูไว้แม่นหยัง อ๋อ ผู้สาว สาวนักศึกษา โอ้ย ตาฮักเนาะ โอ้ย คักแท้ดอก เอ้า บาดนี้เพิ่นก็เลยทำการสั่ง โอ้ บ่แม่น ทำการเฮ็ดตามออเดอร์ที่เข้ามา พี่น้องเอ้ย ก็เลยไปหยิบขนมมา เจ๊ฟ้าสางเลยว่าสิกินแล้วหล่นโปกโลด โอ้ย โอ้ย เหี่ย เอาใหม่ ว่าซั่น เอา ยำเข้าไป นี่ กินเข้าไปสองอัน รสชาติแซ่บ นั่นก็มาแย่งเขาบาดนี้ เอ้า คักแท้ดอกสองคนนี่ ถ้าจักคราวเพิ่นกำลังปั่นให้ นี่เวลาเปิดปิดร้านก็ตามนี่ครับพี่น้องนะ มาฮอดแล้ว เพิ่นปั่นให้แล้ว ปั่นงานมาให้แล้ว นี่ เรียบร้อยแล้ว นั่นละ ถ้วยไผถ้วยมันเบิ่งเอาเด้อ สั่งหยังไปนั่น อย่าหยิบของกัน นั่น นี่ โอ้ หลากหลายแท้วะ ผมก็เลยทำการหยิบของผมเองนะฮะ นี่ เป็นสองถ้วย สั่งมาก่อนสองถ้วย เป็นบะหมี่เหลืองแล้วก็เส้นหมี่ขาว มันก็บ่ได้ถ้วยน้อยขนาดนั้นพี่น้อง มันก็ได้หลายอยู่นะ 20 บาทก็ได้ มันก็บ่ถือว่าขี้ร้ายนะครับ มันก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งบาดเนี่ย ลุงของมึงตัวนี้ ของกูตัวนี้บ่ เออ แม่นน่ะ ของมึงก็สองอันน่ะ ตัวนั้นนั่น อยากกินก็ค่อยสั่งใหม่ อันนี้ขุมสามว่าซั่นนะ เทใส่กันเลยบ่ ปัดโธ่ เอาซั่น เจ๊ลาวก็แกะกากหมู แกะกากหมูออกแล้วก็เทใส่ถ้วยโลดแล้วบัดนี้ คนให้เข้ากัน เป็นเส้นมาม่าพี่น้องตัวนี้ จักขุมใดดอกตัวนี้ อ๋อ กินเข้าไปแล้ว แซ่บบ่เจ๊
เดี๋ยวๆ กินอีกจักหน่อยก่อน อันนี้ลูกชิ้นพี่น้อง เอา ยำ
อ้าว เป็นตาแซ่บแท้วะ โอ้ นี่คำใหญ่ๆ ว่าซั่น เอา กินไปเรื่อยๆ โอ้ รอบนี้เจ้าคือกินหลายแท้ โอ้ หิวว่าซั่น เอา เป็นจั่งใด แซ่บบ่ คือบ่ปากบ่เว้าแท้ยันนี่ โอ้ แซ่บบ่น่ะ
เฮ้ย ก็มันกำลังแซ่บ ไปกินให้มันเบิดก่อนได้บ่ ว่าซั่น เอา ซดน้ำโจกๆ ว่าซั่น
สุดยอด เอา ลุงต่ายก็เลยบ่อยากน้อยหน้า นี่นั่นเหี่ยเบิดแล้วนั่น โอ้ย เดี๋ยวก็บ่ได้สแต็กซะดอก เจ้าก็ได้ เอา มา กินเลย กากหมู ปัดติโท กินสดๆ เลยบ่
กินจังซี่ละมันจังแซ่บ แล้วก็กินกับก๋วยเตี๋ยวมันจังสิกลมกล่อมอร่อยว่าซั่น
เอา ย่องๆ ให้มันเข้ากัน แล้วก็หยิบขึ้นมา เส้นนี้แซ่บไหม เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ เอา ใส่ซ้อนคำใหญ่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เนี่ย เป็นจั่งใด โอ้ แซ่บแซ่บว่าซั่น โดดยงยยงยย แซ่บแฮง เอา มาบัดนี้ถึงคิวของคนหล่อนะ พระเอกมาแล้ว เดี๋ยวจะกินแบบคำน้อยๆ นี่ กินหลายบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้กินหยังบ่ค่อยแซ่บเลย กินได้แต่คำน้อยๆ กินคาวเดียวก็อิ่มแล้วพี่น้อง เบิ่งติล่ะ นั่นล่ะ โอ้ เนาะ ตะลิโตนซาดผมเด้อ ช่วงนี้กินข้าวบ่ค่อยแซ่บเลย เออ นี่เป็นเกี๊ยวกับเนื้อหมูครับนี่ กินเข้าไปคำน้อยๆ เอ้า แล้วก็สิซดไปอีก เนี่ย นี่ละ ห้วย ถ้วยฮั่วบ่ว่าตักสองสามคำคือเบิดแล้ววะ โอ้ อ้าย โอ้ย แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้อง อ่ะ ถ้วยนี้ต่อเลย เออ มึงหาเขาคือจังตักหลายคำอยู่เทื่อสิเบิด มันบ่แม่นว่าถ้วยน้อยแฮงเด้อพี่น้อง แต่ว่าผมกินเบิดไวซื่อๆ หั่นนะ เอาเด้อ คำต่อไป เอาเป็นหมี่อันบะหมี่ ตามด้วยลูกชิ้น สุดยอดครับ แซ่บอีหลีครับ อันนี้ขุมใดนี่เจ๊
อันนี้ขุมสาม เพิ่นว่ากินไปละน้อยหนึ่ง กินอีกก็จะคาวหนึ่ง เพิ่นว่า โอ้ย โอ้ย เผ็ด โอ้ย บ่ไหว โอ้ย เผ็ด โอ้ย เผ็ด เผ็ด ขุมสามเผ็ด
เอ้า กินเบิดแล้วจั่งใด เติม อ้าว ไป เติมไปอีก นี่
เอามาหยังถ้วยเปล่า กูให้มึงเอาตะเกียบกับช้อน เอา กากหมูกูได้ดีนี่ อ๋อ นี่ โอ้ย โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณ อ้าว เนี่ย ผู้สาวก็ตาฮักเนาะ เอ้ย จักบาทซะเนาะ เมียก็ได้วะ เอ้า ด้านนั้น เอ้ย คาตาแนม โอ้ยเนาะ เห็นผู้สาวบ่ได้เลยเด้หมอนี่ เอ้า ทำการเทกากหมูลงไป กากหมู โอ้ เป็นตากินแท้วะ เอ้า ยองๆ ให้มันเข้ากันมันจั่งสิแซ่บ นี่ ตักใส่ไปเรียบร้อย อ้าปากคำใหญ่ๆ โอ้ สุดยอดอีหลี ใส่เกี๊ยวพร้อม เมียก็ดูแลดีอย่างดีเลย เอ้า กินเข้าไป กินหลายๆ จั่งสิได้มีแฮง เนี่ย เอาละ เอาแม่ ฟ้าวกิน นี่ แซ่บบ่ เป็นจั่งใด แซ่บบ่ โอ้ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ อันนี้ นี่ ของเด็ด ของเด็ดนี่ เอา กินเข้าไป โอ้ สุดยอดเว้ย แซ่บเว้ย โอ้ เอา มาสรุปกัน หมอนี่กินไปสามถ้วยลุงต่าย เด้อ สามถ้วย ของผมนี่เป็นสี่ถ้วยครับพี่น้อง ถือว่าสุดยอดอยู่ มาบัดเจ้ บัดนี้จักถ้วยละบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถ้วย พร้อมกากหมูไป หนึ่ง สอง สาม สี่อัน ปะติโท เจ้าคือกินหลายแท้ ธรรมดา มื้อนี้สิเอาชัยชนะ เพิ่นว่า ไป ผู้ใดแพ้ก็จ่ายบัดนี้ ตามกติกามีเงิน 15 บาท จ่ายได้บ่ว่าซั่น
เอา ก็โอนเอาตั๋ว เพิ่นรับโอนอยู่
โอนบ่ โอนตั๋ว ผู้ใดแพ้ก็ต้องโอนต้องจ่าย ได้ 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 เดี๋ยวหยิบโทรศัพท์ก่อน เจิบ มือเงินสด 15 บาท โอนกะบ่มีแล้ว เมือแล้วบัดนี้ เอา ปะติโทหมอนี่ เดี๋ยวเทื่อหน้าสิมากินข้าวมันไก่ว่าสินรกแตกอีหลีบ่